สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ วันนี้มาเช็คของเล่นว่าอยู่ครบหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลย 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์ เพราะว่าผมไปบวชพระมานะครับ บวชพระบวชเณรมานะครับ ย่าผมเสียเลยไปบวชให้ย่านะครับ เลยไม่ได้ อยู่บ้านนะครับ เลยมาถ่ายว่า ของเล่นผมยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ครบหรือเปล่านะ ดูชั้นแรก นะครับ ยังอยู่ครบนะชั้นแรก นะครับ นี่เลย ชั้นแรกยังอยู่ครบ ชั้นที่สอง โอเค ตรงนี้ยังอยู่ครบนะ ชั้นที่สอง โอเค ยังอยู่ครบชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามยังอยู่ครบ ครบทุกชั้นเลย นะครับ นี่เลย ต่อมาไปดูของเล่นตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่นะครับ ของเล่นตรงนี้ยังอยู่ ยังอยู่เหมือนกัน ของเล่นตรงแถวๆเนี้ยนะครับ ยักย้ายขึ้นแล้ว ผมไม่ได้อยู่มาอาทิตย์หนึ่ง ยักย้ายขึ้นเลยนะครับ นี่เลยนะ ของเล่นของผม นี่เลยประมาณแค่นี้นะ ของเล่นของผม อยู่ครบทุกอย่าง ไม่มีชิ้นไหนหายนะครับ อยู่ครบทุกอย่าง ไม่มีอะไรหาย ครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่เลย ผมมาถ่ายแค่นี้นะ ผมแค่มาถ่ายกับท่านผู้ชมให้ดูว่า ของเล่นหายหรือเปล่านะครับ ผมแค่มาถ่ายพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลย มาดูพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับ มันหายหรือเปล่านะครับ นี่เลย ไม่มีหายสักชิ้นเลยนะครับ นี่ผมเช็คดูนะครับ นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างงั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย